อ่ะเราจะมาพูดถึง ไข่ใหม่นะครับวันนี้นะ วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีไข่ใหม่เข้านะครับผม ก็ไอเทมหลักๆเลยที่กำลังฮือฮากันอยู่ตอนนี้ก็คือเสื้อ อันนี้มันไม่ใช่เป็นเสื้อนะมันเป็น ส่วน garment นะฮะก็ เป็นส่วนมัฟนั่นเองนะฮะเป็นเสื้อของ พีโอนี่แล้วกันนะเป็นเสื้อพีโอนี่นะครับ เป็นเสื้อเพิ่มค่าฮิตนะครับ อันนี้ถามว่า <laughs> ใส่อันเนี้ย ได้อะไรไหมได้ความแรง skill นู่นนี่นั่นไม่ได้เลยได้แค่ฮิตอย่างเดียวเลยนะครับ ถามว่าน่าสนใจไหมก็ ผมก็บอกอยู่นะว่ามันก็ มันมีข้อดีของมันไปเลยเหมือนคุณใส่การ์ดพีโอนี่ไปเลยนะครับก็ฮิตยังไงก็โดนอยู่แล้วเนาะคือตอนเนี้ย คนที่ไม่ได้มีฮิตเยอะเขาก็กดยากดอะไรกันเร่งกันเพื่อที่จะยิงโดนกัน ส่วนใหญ่ก็จะโดนกันอยู่แล้วนะ มีมัฟนี้เข้าไปอีกก็น่าจะโดนเลยนะครับ ชุดสูทได้รับกับแรงบันดาลใจของพีโอนี่นะ Max HP เสื้อตัวนี้บวกเลือดบวกฮิตเยอะมากนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับบวก8ได้ฮิตบวก20นะบวก10ได้บวกอีก30นะฮะ บวก12บวกอีก50นะก็ต้องไปตีบวกกันอีกนะก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เงินเยอะอยู่แหละผมว่านะ ใส่ร่วมกับการ์ดพีโอนี่การ์ดไอการ์ดพีโอนี่อันนี้ใส่ส่วนอาวุธด้วยนะครับ ค่าฟรีลบ150นะลบเยอะมากนะครับถือว่า หนักอยู่นะฟรีลบไปเยอะมากนะครับ เพิ่มความต้านทานต่อ Stone Curse อันนี้ 100% มีโอกาส 50% ที่จะเกิด Perfect Hit ที่ไม่สามารถหลบได้ก็คือถ้าเกิดใส่ครบสูตรของมันเลยก็ทำให้เรายิงโดนอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถามว่าต้องมีไหมก็มีติดไว้หน่อยก็ดีครับตีสักบวก10ก็ได้ฮิตมาบวกเท่าไหร่เนี่ย เยอะอยู่นะ บวก10ก็ได้บวกมาตั้ง60แล้วนะฮะอันนี้บวก8ได้20บวก10ได้อีก30นะฮะก็ เอาไว้ใส่ยิง ไอตัวที่แบบ ถ้าเป็น Wolf Shape อย่างเงี้ยก็เป็นยิงพวกแอดพวก Stalker พวกแบบ เขาเรียกอะไรนะไอพวกไอเนี้ย พวก snipe อ่ะที่มันมี AG up อ่ะนะก็ใช้ได้นะครับ ไอตัวนี้ก็มาตอบโจทย์อยู่นะครับผมใครที่ จะหามาลองก็ลองดูนะชิ้นต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ลองดูนะว่า rate จะเป็นยังไงนะฮะ เอเวอร์โรบูทอันนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะว่า คุณสมบัติดีมากนะโดยเฉพาะบรรทัดสุดท้ายนะ เมื่อใส่ร่วมกับ เอเวอร์ Earring อันนี้ต้องบอกนะว่าแหวนเขียวเนี่ยโคตรแพงนะครับ 5-6-7 หมื่นได้มั้งนะฮะผมเห็นราคาขายเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะแล้วก็น่าจะไม่ค่อยมีคนไอ้นี่ด้วยนะน่าจะไม่ค่อยมีคนมีด้วยอันนี้น่าจะเป็นทางเลือกของคือสำหรับคนที่แบบมีงบนะครับ Damage ที่น่าสนใจสำหรับ Ranger ก็จะเป็น Arrow Storm นะครับผม แรงขึ้นนะครับ 40% นะเพิ่ม damage Arrow Storm แรงขึ้น 40 อันนี้คือยิ่งกว่ามัฟเลนอีกนะ อันนี้คือสุดไปเลยนะครับ ก็คุณสมบัติของมันก็เป็นรองเท้าของ damage ระยะไกลนะครับ เป็นรองเท้าของ Ranger แหละนะครับ อันนี้ก็มาเหมือนในไข่จะเป็น Ranger นะ อันนี้น่าจะเป็น not for sale ด้วยนะครับ ผมว่านะ พูดง่ายๆคือไข่ Ranger อะ <laughs> ไข่ Ranger ดีๆ นี่แหละนะ ผมว่านะ ไม่ได้ไข่แอดไข่หาเหวอะไรหรอกไข่ Ranger เลยแหละนะ ไข่เนี้ยนะ ทุกๆ 2 อัปเกรดนะฮะ ได้ DEX บวก3นะครับ ทุกๆ 3 อัปเกรดได้ damage skill Silver Rain Storm มัน 10%นี่ skill นี้ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เพิ่ม damage skill Arrow Storm 10%อันเนี้ยได้ใช้แน่นะ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 7 ATK 5%ถามว่าทำไมต้องเอาพวกไอเลนพวกเลนมาเลนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทำของนะครับเขาอยากให้เลนทุกคนเก่งนะ เพื่อที่จะเอาไปเล่นกันแบบว่าสนุกสนุกนะ คุณสังเกตดูว่า Init Cap เข้าเร็วมากนะฮะคนู OS ก็มาในเอื้อของคนู OS ของเลนเนี่ยก็ดีดีสุดในบรรดาอาวุธ OS นะ แล้วก็หมวก Init Cap ก็ดีสุดใน combo OS นะ แล้วก็ไอ้รองเท้าเนี้ยก็เป็นรองเท้าที่ดีมากๆนะสำหรับคนที่จะหาเก็บไว้นะ ถามว่าเทมเด็กก็น่าใช้อยู่ไหมก็ยังใช้ได้นะครับ แต่รองเท้านี้ก็จะถ้าเกิดใส่ combo คู่กับ earring อันนี้ก็ Emerald Ring อันนี้ก็จะดีกว่านะ ไอแหวนเขียวจะแพงมากนะครับ ใครไม่มีต้องไปซื้อแบบเดียวได้ด้วยนะครับ แล้วก็แบบแพงจัดๆนะฮะมาดู skill กันต่อนะ อัปเกรดถึงชั้น 7 นะฮะ ATK บวก 5 9 damage ระยะไกลเพิ่ม7คือแม่งได้ damage ระยะไกลเยอะมาก เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 11 เนี่ย เมื่อโจมตีอย่างกายภาพมีโอกาส 3%นะครับ ที่จะติด Orc Eye นะ อันนี้คือระบุไปแล้วนะ ไม่ได้ติดพวก Bear พวก Lucky Day อะไรเลยนะ คือให้ skill Orc Eye นะ เป็น damage ที่แรงมากนะ เวลาติดนะ ผมก็ใช้ในการล่าบอสอยู่นะครับ เป็นเวลา 10 วินาทีนะฮะ ก็อันนี้ไม่ต้อง off ไม่ต้องอะไรเลยเนาะ คือให้คุณสมบัติคือติดมาเลยนะฮะ เมื่อใส่ร่วมกับ Emerald Ring Cooldown Skill นะ Silver Rainstorm 1 วิ Damage Skill Silver Rainstorm 20 นะ ก็เพิ่มหมดเลยนะ แล้วก็ที่ไฮไลท์สำคัญคือเพิ่ม Damage Skill Arrow Storm 40%นะ อันนี้คือแม่งแบบโกงนะ ผมว่าโคตรโกงเลย แต่ต้องใส่ combo นะครับ ต้องใส่ combo นะฮะ เมื่อใส่นะ เมื่อสวมใส่กับ Emerald Ring นะครับ Emerald Earring โอ้โห นี่คือแม่งไปไกลมากนะครับ ก็ต้องลองดูนะ ส่วนประดับที่ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ แล้วก็คนที่มีก็น่าจะเก่งขึ้นอีกโคตรเยอะอะ <laughs> เก่งขึ้นอีกโคตรเยอะนะฮะ ก็ต้องลอง ยอมเสียส่วนประดับไปใส่แหวนเขียวนะ ว่า มันจะ work หรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วมัน work แน่นอนนะ Ranger ไปใส่อย่างนั้นก็โอเคได้แหละนะครับผมนะใครที่ทำแบบลดลายเยอะๆนะครับ ก็ใส่ได้นะ อันนี้ก็โอเคนะถือว่า ตอบโจทย์อยู่นะฮะ ต่อไปก็เป็นคอชาโดนะฮะคอชาโดก็เพิ่ม damage ระยะไกลนะก็เหมือนเป็นคอส Ranger แหละนะ damage ระยะไกลเพิ่มขึ้น 3% damage ระยะไกลเพิ่มขึ้น 4% เดนตอม ชูดรวมกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อนี่เป็นเซตนะครับ ได้อะไรเนี่ย เพิ่ม damage เทนตอมเท่ากับครึ่งหนึ่งของค่าอัปเกรดรวมหมอนี่ก็เป็นพวก Crimson Shadow อ่ะอันนี้เป็นส่วนโล่นะเพิ่ม damage แหละ พวกไฟ ยกเว้น player 40% เพิ่งเฉย ต้องใส่รวมนะฮะ หลายคนอาจจะใส่เจาะร้อยอยู่เปล่าส่วนนี้นะฮะผมสังเกตหลังๆเนี่ย GDT เขาจะเอาคอร์ส Shadow อาชีพที่แบบ ให้เราเพิ่ม damage ได้เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะ ใครที่ มีงบในการจัดพวกการ์ดธนาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมแนะนำให้ช่วงเนี้ยถ้าคุณมีงบแล้วคุณอยากได้นะ ผมแนะนำให้จัดไว้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยไอ้ส่วนโล่ส่วนรองเท้าส่วนอะไรที่คุณใส่เจาะร้อยกันอยู่เนี่ย มันจะโดนทับนะครับ คุณต้องไปหาส่วนอื่นนะหรือว่าไปหา item ส่วนอื่นที่มันเจาะนะครับ อ่ะแล้วก็เป็นซิลพีโอนี่นะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรอันนี้ก็จะเป็นพวก damage ต่อศัตรูก็เหมือนของทั่วๆไปแหละนะครับใส่คู่กับโล่รองเท้ารวมกันอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องตีบวกด้วยนะ แล้วก็เป็นซิล พีโอนี่อันนี้น่าจะเข้ามาในไข่นะครับ ก็ ถามว่าการ์ด พีโอนี่ราคาขึ้นไหมผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันเนี้ย คนก็คงไม่ไปใส่ การ์ด พีโอนี่เพื่อที่จะ เอาแบบให้มันแบบหลบไม่ได้เลยนะคือจริงๆแล้วใส่แค่ พีโอนี่เนี่ยก็ยิงโดนอยู่แล้วแหละ แต่นี่คือตีแค่บวก10เนี่ยได้เพิ่มฮิตมาอีก60เนี่ยผมว่ามันเยอะมากแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปยัดการ์ดหรอกนะแล้วก็แบบ เสียส่วนอาวุธด้วยนะฮะก็เอาไว้ยิงไอ้ตัวที่ยิงไม่โดนได้เอาไว้เล่นได้นะแต่ไอ้การ์ดไอ้นี้มันใส่ส่วนอาวุธนะเพิ่มฮิต100นะอันนี้ไม่ใช่ Infinity Peony นะฮะเป็นการ์ด Peony ไอตัว สีไอตัวที่แลบลิ้นยาวๆนะฮะไอตัวที่เป็นการ์ดปกติการ์ดบอสนะ ไม่ใช่ขอบแดงนะฮะ ที่น่าสนใจก็จะมีอันนี้นะตีขึ้นบวก10นะใครมีงบขึ้น12ได้ก็ถือว่าได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ใส่ ป้องกัน Stone Curse ด้วย100นะมีโอกาส50ติดโหก็คือยิงโดนแน่ๆไอ้เหี้ยติด perfect hit เนี่ยนี่คือหลบไม่ได้นะเหมือนเราติด Hawkeye นะครับ เหมือนเราติด Hawkeye เนี่ยยิงยังไงยังไงก็โดนนะไอตัว AG up อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับดีมากแล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็นของเล่นของคนที่มีแหวน Emerald นะฮะ ring นะครับก็เป็นแหวนเขียวนะ ทำไมผมนึกถึงแหวนแมงมุมยังไงไม่รู้นะ มันคล้ายๆกันนะ <laughs> แหวนแมงมุมนะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่ม damage Arrow Storm แรง 40% นี่คือโคตรดีเลยนะครับ ก็ลองไปหาดูนะฮะแต่ที่สำคัญก็อันนี้ก็ ผมว่าคนที่เขามีแหวนอยู่แล้วเนี่ยเขาทำแน่นอนครับนะ ไอ้รองเท้านี้น่าจะมาใน Not for sale ด้วยนะเปิด500ฟองได้นะผมคิดว่านะฮะ อ่ะโอเคอย่างนี้ก็ ถือว่า หนอๆกันไปนะครับสำหรับอัปเกรดนะฮะไข่นะอันนี้คือไฮไลท์สำคัญแล้วนะครับสำหรับไข่รอบนี้นะก็ มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมนะ <laughs> ก็เป็นของ Ranger แหละ <laughs> เป็นของ Ranger แหละนะครับผมนะอ่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการเติมเปิดไข่รอบนี้แล้วกันนะฮะสวัสดีครับ